มา มีคนบอกว่าสามารถหาคริสตัลจากแถวนี้ได้เหรอคะ ถ้าแบบนั้นคงต้องเดินเข้าไปลึกอีกหน่อยแล้วนะ แล้วฉันสามารถเก็บมันได้ไหมคะ จะเป็นศัตรูกับธรรมชาติเหรอ งั้นคงต้องมีความรู้บ้างนะ ถ้างั้น ถ้างั้นคุณอางิช่วยสอนฉันหน่อยสิคะ ไม่เห็นรู้มาก่อนเลยว่ามีที่แบบนี้ด้วย จนถึงตอนนี้เราค้นพบว่าโลกของเรามีอายุที่ สี่พันหกร้อย ล้านปี ที่รู้ได้ก็เพราะก้อนหิน เพราะมันเคลื่อนที่เกินจินตนาการเลยเนาะ ต้องลองดูถึงจะเข้าใจ แล้วจะรู้ว่ามันสำคัญยังไง ฉันก็ช่วยพวกเธอสำรวจชายฝั่งแถวนี้ให้แล้วนะ เป็นพวกต่อต้านสังคมสินะ มีหินสวยๆอยู่หลายแห่งที่ยังไม่เป็นที่รู้จัก ฉันจะต้องหาที่นั่นให้เจอ ถึงจะไม่รู้ว่ามีอะไร แต่รับประกันว่าต้องมีแน่ๆ ทุกวันนี้ก็ยังมีแร่ชนิดใหม่ๆ ลูลี่อยากไปด้วยกันไหม ไปค่ะ